หลับตาเบาๆผ่อนคลายสบายๆขย,ยับเนยจะขยับตัวงรายดีนะจ๊ะให้ผ่อนคลายทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่อ ให้สะอาดบริสุทธิ์ผองใส mm. แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนค,คลา,างกายฐานที่เจ็ดจางเบาๆสบายสบาย ให้ตรึกนึกถึงดวงใสใจจะจะในกลางดวงใสใสอย่างเบาเบาสบายแล้วก็ผ่อนคลายเลยจ้ะให้ใจนิ่งนิ่งนุ่มนม,นม เมาเบาแต่เบาเบาไปที่กลางกายกลางดวงกลางองค์พระต้องเบาๆนะจ๊ะให้นิ่งๆน,นุ่มๆใจใสๆเย,ย,ย็นๆ อย่าไปเน้นภาพอย่าไปเค้นภาพให้นิ่งๆนุๆน่ๆมๆเมาๆทำความพึงพอใจในสิ่งที่เราได้เห็นอย่างนั้นไปก่อนนะจ๊ะแม้ไม่ได้ดังใจเราก็ตาม อย่าไปฮึดฮัดอย่าไปลาคาญใจให้นิ่งเฉยเฉยแล้วเดี๋ยวภาพก็จะค่อยๆชัดขึ้นมาเองคือจะชัดเพิ่มขึ้นไปเเรื่อยๆจะชัดเพิ่มขึ้น อย่างง่ายๆสบายสแตยถ,ถ้ากลาเป็นได้เห็นไปเค้นภาพจะทำให้มันตึงมันเกร็งทั้งกายและใจละซึ่งไม่เกิดประโยชน์อันไดเลยละจะทำให้รเราเบื่อ เบอไหนตยอการทำสมาธิเพราะนั้นให้ฝึกให้ใจหยุดอย่างง่ายๆเย,นยน็นๆให้ใจใสๆเพราะส,สิ่งเหล่านี้มีอยู่แล้วในตัวของเราไม่ใช่ว่าเราไปปรุงแต่งให้มี มีอยู่แล้วแต่เราไม่รู้ว่ามีแต่สิ่งที่มีเนี่ยเป็นของละเอียดเป็นของบริสุทธิ์เราก็จะต้องทำใจให้ละเอียดให้บริสุทธิ์เท่ากับสิ่งที่มีอยู่ด้วยวิจีการ ทำใจหยุดนิ่งนุ่มเบาสบายใจเย็นเย็นใจก็ค่อยๆละเอียดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่ละเอียดเท่ากับสิ่งที่มีอยู่ภายในต้องจับ หลักให้ได้ถ้าจับหลักได้อย่างนี้การเจริญสมาธิภาวนามาก็ง่ายสามารถทำได้ทุกๆคนเลยยกเป็นคนที่วิกลจริตซึ่งสูญเสียระบบประสาทการรับรู้ไปโดวยวิบากกรรมต้องง่ายง่าย สบายบายเท่านั้นจึงจะเข้าถึงได้สิ่งเหล่านี้เนี่ยโลกภายในนี้มันตรงกันข้ามกับโลกภายนอกที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนมีปัญหามีแรงกดดัน ต้องบีบต้องเค้นต้องอะไรต่างๆเหรานะแต่ถ้าอรอยิยทรัพย์ภายในเนี่ยมันตรงกันข้ามกันนะ่ะเราก็ต้องจับหลักวิชาตรงนี้ให้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะทำกันได้ทุกคนเลยโดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธ์ุ ได้ทุกเพศทุกวัยกเชื้อชาศาสนาและเผ่าพันธุ์แต่ต้องง่ายง่ายสบายสบายใจเย็นเย็นในตำแหน่งแห่งการบรรลุธรรมตำแหน่งที่สิงสถิตของธรรมเหล่านั้นะ คือศูนยกลางกายฐานที่เจ็ดเป็นตำแหน่งเดียวท่านั้นแหละถ้าถึงทำตรงนี้ได้เครื่องความเดือดเนื้อ,อ,อร้อนใจปัญหาอะไต่างก็ยุติยุติได้เมื่อถึงดำ้าไม่ถึงทาก็ไม่ยุติ เราะฉนั้นเราก็ต้องเอาใจเนี่ยมาแตะเบาเบาสบายสบายถ้าเรากำหนดภาพบริกรรมมานิมิตแล้วมันอดที่จะเค้นภาพไม่ได้ทั้งท้ที่เราพยายามจะไม่เค้นภาพ ทำให้ไม่สบายกายไม่สบายใจคือทนึกเป็นภาพแล้วก็เป็นตึงเป็นมุนเราก็ไม่ต้องไปสนใจกับภาพสนใจแค่นำใจมาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างเดียวและไม่ต้องกังวลเกินไปว่า มันจะตรงเป๊ะไหมที่ว่าในกระดือขึ้นมาสองนิ้วมือแม่ไม่ตรงก็ไม่เป็นไรจำง่ายๆพออยู่บริเวณในกลางท้องอย่างนี้ไปก่อนก็ได้หลังจากนั้น เราก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวจะภาวนาบสัสสมาระหังควบคู่ไปด้วยก็ได้หรือไม่อยากจะภาวนาอยากนิ่งใฉยเฉยในคลางท้องก็ได้เมื่อใจระวังได้นิ่ง อกส่วนเดี๋ยวก็จะกลับเข้าไปอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจดเองแล้วเราก็จะได้เห็นฐานที่เจ็ดได้ชัดเจนว่ามันอยู่เหนือสะดือึ้นมาสองนิ้วมือในกลางท้องเมื่อใจไปรวมลงอยู่ที่ตรงนั้นแล้วเนะี่ยมันก็จะหลุด จากกายหยาบจากความรู้สึกทุกอย่างจากความรู้สึกความมีตัวตนมีร่างกายมันก็จะหายไปจากที่แคบๆมันก็จะไปถูงที่ความเหมือนกลางอาวกาศเราคงจะต้องปรับสภาพใจให้อยู่อย่างนั้นแหละ นิ่งๆอย่างเดียวในที่โล่งๆว่างๆกว้างๆด้วยใจที่ใสเย,ยือกเย็นต่อไปแม้ยังไม่เห็นอะไรกับตามพอถึงสภาวะนั้นแล้วเนี่ยความสบายกายสบายใจจะเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติ จนเรารู้สึกว่ามีความสุขเปลี่ยนจากความสบายมาเป็นความสุขที่มากขึ้นไปเรื่อยๆและแตกต่างจากที่เราเคยเจอเป็นสิ่งที่เราพึงพอใจที่จะอยู่ในสภาวะอย่างนี้ทั้งๆที่ยังไม่ได้เห็นอะไรก็ตาม เกิดความรู้สึกอย่างนี้แล้วก็นิ่งต่อไปหยุดอย่างเดียวหยุดนิ่งอย่างเดียวเราเป็นตัวสำเร็จ mm hmm. ก็จะเกิดการเดินทางเข้าไปสู่ภายในลึกแต่กว้างในแนวดิง่งแล้วก็ขยายไปรอบตัวทุกที่ทุกทาง เป็นประสบการณ์ภายในที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเลยและนำความสุขความเบึงบอใจมาให้กับเราเพราะความเหงาไม่มีในนี้แหละความกดหดง,งานฟุ้งซ่านรำคาญใจก็ไม่มีในนี้มีแต่ความสุขสบายเพิ่มขึ้น ยิ่งเราสบายใจสุขใจเพิ่มขึ้นก็จะสว่างเพิ่มขึ้นยิ่งใจหยุดใจนิ่งก็ยิ่งสว่างตั้งแต่สว่างเหมือนฟ้าสังสงางตอนทีห้าในฤดูร้อน ็จะสว่างไปเรื่อยๆเป็นแสงสว่างที่มาพร้อมก,กับความสุขความบริสุทธิ์ที่เพิ่มขึ้นเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆจะเราไปความรู้สึกว่าเราอยู่กับตัวเองที่ไหนก็ได้ในโลกแม้อยู่ตามลำพังกับตา แต่ก่อนเราอยู่ตามลำพังนี้เราอาจจะเหงาบ้างแต่เมื่อได้มาถึงจุดนี้เนี่ยความรู้สึกกลับตลปัดตรงข้ามเราอยากอยู่ตามลำพังอยู่กับตัวเองในตำแหน่งนี้เนี่ยที่เขาเรียกว่าปลีกวิเวกมันก็จะสงัดกายสงัดใจ มันจะสงบสงัดมีสุขใจก็บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นใสๆจนนำไปสู่การเห็นภาพภายในดังกล่าวที่ไม่อยู่แล้วในตัวของเราเด็ยแหละทั้งหมดเกิดขึ้นด้วยการวางใจ ให้หยุดนิ่งอย่างถูกส่วนหยุดนิ่งอย่างถูกต้องก่อนแล้วจึงจะถูกส่วนตามมาในภายหลังใจก็จะนิ่งนุ่มเบาสบางมองภาพภายในด้วยความเบิกบาน มีความปลืม้มมีความปิติปีติสุขเอกคตานะอุเบกขา็ตามมาก็มีปีติมันปลืม้มบบงคนอย่างเราทำได้เห็นได้สุกกายสบายใจอยากแช่อิ่มใจอยู่อย่างนี้นานๆนะ ความเป็นหนึ่งของใจก็นิ่งเพิ่มขึ้นจนได้ประสบการณ์ใหม่คือนิ่งกว่านิ่งนิ่งกว่านิ่งเดิมที่ผ่านมาคือนิ่งในนิ่งนั่นเองกระทั่งถึงจุดที่นิ่งแน่นไม่มีช่องว่าง ในความคิดอื่นที่เราไม่ต้องการให้ภาพอื่นที่เราไม่ต้องการาเกิดขึ้นได้โดยตัวงองตัวเองมันจะเป็นอัตโนมัติใจเกิดความพึงพอใจอยากอยู่อย่างนี้เฉยๆเฉยกระสุนขก็จะต่างมา สุขแบบนิ่งๆเปน็นกลางๆไม่ผูกพันต่อสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายนะ่ะจะเป็นสุขอยู่ไปในที่เพิ่มพูนขึ้นไปตามวันเวลาที่ให้ชัวโมงหยุดวโมงนิ่ง ชั่วโมงกลางภายในได้มากขึ้นเราจะรู้สึกเสียดายการเวลาที่ผ่านมาโกโคกับความปลืม้มเบติและภาคภูมิใจที่ถึงวันนี้เนะี่ยไม่ใจเราหยุดน,น,นิ่งนุน่มนิ่งแน่นน่งแน่นถึงระดับนุ่มนวล ปุยใจที่แข็งกระด,ด้างก็อ่อนละมุนละมยัยนุ่มนวลละเอียดถูกปรับจากของแข็งคล้คลากข,ของแข็งมาเป็นของเหลวมาเป็นอากาศอรลรอมที่จะแทรกไปได้ หรือพาไปได้ในทุกคนทุกแห่งใจที่นิ่งแน่นนุ่มน้นก็ควรแก่การงานที่จะศึกษาเรียนรู้วิชาของพระสมสมุติเจา้าที่พระองค์ทรงคนพบด้วยตัวพระองค์เอง เราสามารถจะค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ได้ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับตัวของเราอยากจะเป็นอย่างไรเราก็สามารถทำเป็นอย่างนั้นได้เมื่อพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าเป็นบุคคลอันประเสริฐอันเลิศ เหลือผู้ภาษาบ้านๆว่าเป็นฮีโร่ในดวงใจของเราเมือ่อท่านบรรลุทำแล้วท่านนำมาถ่ายทอดสั่งสอนเราก็สามารถที่จะทำตามแล้วก็เป็นอย่างท่านได้เราปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ท่าน ทั้งทั้งหมดนี้ไม่หนีหรือบารวมประชุมอยู่แต่คำว่าหยุดเป็นตัวสาเร็จนั่นเองหยุดได้ก็ต่างทิ้งทุกอย่างปลอยวางทุกสิ่งแล้วก็นิ่งอย่างเดียว สัพเพพุทธาผลาปตาปเจกานนจิยังพลังอรหันตานันเจเทเชนรักขังปัญธามิสปปโสเตธรัะะาสุขิตาวิลุหะปุตตาสนเนีอรคาสุขิตาโหทะสาหสัพเพหิยาติภิสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวานะ สัพสังขานุภาเวนะสัทธาโสตีอะวันตุเตสันทุ